มาแกะกล่องโคมไฟไฮเบย์ของ MODI โซล่าเซลล์กันครับ รุ่นนี้เขาจะมีรีโมทควบคุม control มาให้ มีฐานมีน็อตให้ครบเลย สายไฟของเขาเนี่ยให้มาทั้งหมดยาวประมาณ 7 เมตร แต่ถ้าใครอยากได้ 10 เมตรก็สามารถกดเลือกได้ครับ แล้วก็มีตัวยึดเจาะกับผนังหรือฝ้า แผงโซลาร์เซลล์ของเขาเป็นแผงแบบโมโนสีดำครับ แผงโมโนสีดำจะชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้ไวกว่าพวกแผงโพลีสีน้ำเงิน ขนาดแผง 17.5 คูณ 26 เซนติเมตรกำลังไฟ 6 วัตต์ 6 โวลต์ สายไฟของเขาเป็นเส้นใหญ่และหนา จึงเหนี่ยวนำกระแสไฟมาไว้ที่แบตได้ดีมากๆ ตัวโคมไฟรุ่นนี้เป็น 100 วัตต์แท้ ให้แสงสว่างคงที่หลอดไฟเป็น SMD LED มีทั้งหมด 92 ดวง 350 ลูเมน ขนาดโคมไฟเส้นผ่าศูนย์กลาง 18 เซนติเมตร มีความหนาอยู่ที่ 8 เซนติเมตรเลยนะครับ วัสดุตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมผสม ABS แข็งแรงทนทานใช้งาน 5 ปีขึ้นไปเลย รุ่นนี้เราจะใช้แขวนแบบโซ่ หรือจะใช้ขาตั้งของเขาแขวนก็ได้ เป็นสินค้าเกรดพรีเมียมมีการรับประกัน 1 ปีเต็ม ความสูงในการติดตั้งตั้งแต่ 2 เมตร ไปจนถึง 3 เมตรครึ่ง ตัวนี้เปิดปิดเองอัตโนมัติกลางวันดับกลางคืนติด แสงไฟของเขามี 3 แสงนะครับ มีแสงสีขาว แสง cool white แล้วก็แสง warm white เราสามารถใช้รีโมทเซตค่าครั้งเดียว รุ่นนี้ก็จะสว่างนาน 10-12 ชั่วโมง หรือพูดง่ายๆว่าสว่างจนถึงเช้า เป็นโคมไฟไฮเบย์รุ่น 100 วัตต์แท้ของแบรนด์ MODI โซล่าเซลล์ราคาไม่ถึงพัน พิกัดตะกร้าอยู่ทางด้านซ้ายมือให้แล้วนะครับ